หลาย
สวัสดีค่ะ โอ้มันกระเที่ยงแหละละแมนอยู่ดอกดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลเออ หาโมงกลัวสิเที่ยงละได้
โอ้เจ้าพ่อแม่นเนาะ
เออ <laughs> มาแล้ว
จักโมงเหรอสี่เหรอ
หาโมงกลัวแล้วอือ
ก็แม่นเดี๋ยวบอกเขาลงสี่โมง
สิเที่ยงแล้ว
เออก็แม่นเนาะเพราะว่าคันคันถ้ามันมีรถก็สิได้ท่ากันอีกคือข่อยนั่น
แมน ถ้าไปสามล้อเนาะก็ถ่าหลายคนคือว่านะ
เออไปสามโลอันนี้มันเอารถส่วนตัวเขาไปมาไว้อยู่
อืม เครื่องมือกับบ่ดน ย่างได้อยู่ เรา ย่างผู้เดียวก็ได้
บ่ถอดเกิบหรอกว่าอย่าถอดเกิบก็สั่นว่าคนว่า
ฮะ
คนว่าบ่ต้องถอดเกิบเลยเนาะ ยังยังแต่ถอดเกิบ
<laughs> เอา คนมีมารยาทเนาะก็ธรรมดาละโอ้ยาอันนั้นแนวเป่าละบ่อัน
นะ
แนวเป่าอันหอบหืดเล่าหั่นนะ มาถึงแล้วนะคะ ทางนี้ผัดประตู
เออต่อแล้ว คนมาหลายบอก
หลายอยู่เด้บ่แม่นน้อยๆแม่นคืออยู่คือกัน
โอ้
อันนั้นบ่ได้ถ่ารถโดยสารเนาะแต่ก็มาไว
อืม แล้วแล้วก็มาโลด
ไปรถโดยสารก็ได้ถ่ากันอยู่หั่นเนาะ
เออ
เอานัดอีกมื้อใดบัดนี้เบ้
สามเดือนบัดนี้
อืมขนาดทางไปเรื่อยๆหั่นแหละ
เดือนนั้นน่ะบอกเดือนพฤษภาเพิ่นบอก
อันนี้เดือน กุมภาเนาะ
มีนาเมษา
กุมภามีนาเมษา
สิแม่นพฤษภาเออ
พฤษภาพุ่นแหละ โดนเติบอยู่บัดนี้สามเดือนเทื่อหนึ่ง เขาก็ นี่เราก็ย่างได้แน่แล้ว มาแล้วไปตั้งแต่เช้าๆก็โอ้มันก็โดนแล้วเนาะจนเที่ยงพู้นแหล้ว
ข่อยไปก็
ก็ว่ามันโดนเนี่ยนะ
เออผ่านมันนี่เขาไปแต่เช้าก็แต่ว่าโดนคือว่า
อืม เพราะว่าหมอนัดเทื่อแรกเนาะเราก็บ่รู้นี่แหละได้ละบ่ช่างเสือก็ได้ ได้อยู่บ่
ได้ไปเลยบ่ได้บ่ได้ก็มาออกเด้
บ่
แต่เฮ็ดยังเฮ็ดเป็นเนาะ
เออ คือเว้าอันนั้นแท้วะ
บ่นักเลงเหรอ
เออคือเว้านักเลงแท้
ว่ามันนักเลงแล้ว
<laughs> ฟังโลดเสียงเว้า ลุงเสือก็จะติดบานพับนะ เอฟ ซี ติดบานพับแล้วก็ติดแผ่น แผ่นเรียบนะ ปู่ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ช่างใหญ่มาส่งแล้วถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ
ตัวนี้นะมันเป็นยา
พยาบาลเอ้า เออ
เอาเนี่ยจะจะกวดจะห่วงกันไหมหน่อย
สิลงแล้วติ
อันนี้ยาก่อนนอน ยาลดไขมันก่อนนอนซองนี้นะยาตัวใหม่นี่อันนี้ยาก่อนอาหารสามอย่างนี่ ก่อนอาหารสามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง จ้างอยู่ครึ่งชั่วโมง
หัก โอ้
เอาเลยเอาเลยเอา
เป็นแนวใดคือซองเบิ่งคัก
มาเลยมาเลย
เล่าลี่เรา
โอ้ อ๋อ คือเล่นผักเล่นแม่เนี่ย ยายมันเคลื่อนแม้แต่นิดเดียวเลย โอ้เล่นผักเลยเนาะ
ได้ยินเสียงเจ้ามาเราก็ลี่ตัว
จะลอยไม่อยากเบื่อไม่ไปแล้วล่ะ
บ้า
บ้า
ว่าจะเหยียบอยู่
เออ
อยู่คนละหม่องอยู่ติ
โอ้เล่นผักเล่นแง่เลยเนาะคือบอกอันนั้นขีดคือบอกอันนั้นแต้มยึดไปเลย
ปิดเป็นตะนายเยอะนี่
ฮะ
ปิดเป็นตะนายบ่ได้กาไว้
อ๋อนี่ปิดแท้
ให้ว่าของสาวสำหน่อย
ตัดออกตัดออกเกียร์ไม่ก่อนที่จะแต้มหลายกว่านั้นน่ะ
ฮะ
เกียร์ออกเลยตัดออกเลย
พอพอแล้ว
อ่า
พอแล้วพอ
ตายไปนึง
ได้แล้วได้แล้ว
ปล่อยเป็นปล่อยสร้างลื้อเลยน่ะ
ว้า
บ้า
มันผิดคนเนาะสร้างลื้อเลยเนาะ
เฮ็ดเพื่อสิได้เด้อติ
ใครยัดมันรู้มันผิดพวกละมั้ง
เฮ็ดเพื่อสิได้ได้แล้วว่ะ
ก็เข้าเรื่องมึงนั่นน่ะ
เฮ้ย
เอาเข้าเบิ่งดู
มันผิดพวกบอกขอบอยู่ดิจะเลี้ยวหรอบอก
มั่งออกมั่งออกก็ได้
บอกแล้วตัดเอาตัดเอาบากเอา
ยิ่งเล่นคือ
มั่งเอาให้เผลอมันประกบไว้ดีแล้วเพราะว่ากันฝนสาดดีแล้ว
อันนั้นออกคือ
โอ้ทั้งเทิงแบบนั้นมันเอียงซื้อดอกนี่โอ้ยิงผีพุ่นน่ะทั้งผีแบบมันยังได้สัตว์มันต่ำลงต่ำลงพี่สวดออกสวดออก
อืม
มั่งออกเอาย่ำ
โอ้ยว่าบัดเขาย่องคือว่าคักแท้
แปะ <laughs>
มันย่องกันซื่อๆดอก
โอ้เขาเจ้าก็เฮ็ดคลิปเนาะเขาเจ้าก็ย่องเอาคลิปนี่แหละ
โอ้ยว่า ย่องสั่งเสือแต่นอกพุ่นน่ะ
อืมอืม
เอียงแท้แท้เขามาคือกันนั่นล่ะ
แล้วเอาตามเสาไว้เบิ่งในเสาเพิ่นอันน้อยอันใหญ่
บ่แล้วถ้าเกิดมันต้องหลบเข้าไปอีกนี่มัน หลบเหลี่ยมจะได้มันต้องลูบบอกตัวล่างตัวนี้ดันเข้าไปอีกนี่
อืม
โอ้ยเห็นตามใจสั่งเนาะ
โทษย่ำสวรรค์
รูปออกได้อยู่แล้ว
สวรรค์ทำแพงมันไปน้ำกระดาษแหละ
สะบานแท่งเจ้าก็ค่อยๆควงเนาะค่อยค่อยยิงซะก่อนเนาะมันต้องมีตัวจับตัวนี้นะจับไม่ให้มันเคลื่อนนะ อ้าว
สร้างกะไว้เนาะ
เป็นมาสร้างคักกันมันโอ้ยเล่งคักเลยเนาะ
<laughs> สร้างกะ
บ่ได้จังว่านั้น
ขีดทั้งนี้น้ำนี่
บ่ขีดแล้วสวรรค์ตอกเลย
เอาขีดตัวก้อนเทียมมันเคลื่อนเนาะขีดแน่นี่นี่ว่ามันเคลื่อนดิเจ้าก็ได้ก็จะหูจักตัวใดแต่มันเคลื่อนบ่เคลื่อนเนาะ
อืม อืม
พอได้ก็จี้ลงไปนี่นี่
นั่น
นี่นี่
สวรรค์มานะ
นี่เดี๋ยวหูจัก
ยังสิเสื่อม
อืม
เบิ้งมือ
แต้มอีก
ใส่ซะเลย
เบิ้ง
บ่เป็นตาอยู่ดอก
นี่ ใส่
จะได้เอาลวดเชื่อมแต้มอีกหั่นล่ะ
เป็นจะที่เป็นตะยู
เด็กบางๆ
เล็กบางให้สร้างเล็กบาง
ตะวัน
เล็กหนึ่งจุดสองบ่
ค่ะ
หนึ่งจุดสองบ่เล็กมิลนะ
ราคาร้อยเก้าสิบห้าบาท
ฮะ
เส้นหนึ่งบ่
เด็กตัวนี้มันค่อยเอา
เล็กมิลบ่
เออ
โอ้โอ้หนึ่งจุดมิลเดียว
อืม
แต่จะว่าแต่น้อยเดียวมันก็อันนั้นเด้ สอดปั๊บโลด
สร้างก็แฮงสร้างใส่แว่นตาก็บ่เห็นหุ่งเขาว่าโอ
พอ้แล้วพอแล้วแค่หนีบนี่ก็พอแล้ว
บ่เห็นหุงแล้วแหละ
ขันสนอกเอาไว้แล้วเดี๋ยวเจ้าหมุนหัวหัวนี่เอาไหมควงเอากึบกึบนะไว้แล้วมาเนี่ยควงปุ๊บปุ๊บบ่ต้องใส่มือกำ มันสิรูด เกี่ยวมันสิรูด
อันใด
อืม
อัน
เอายิงปลาเบิ้งคือบอก เทคนิคนะ เบา เบาพอนี่เวลาเราควงนี่ควงก็จะสว่านเดี๋ยวจี้ไว้
โอ้ให้มันแน่นนั่น
บ่ต้องกดบ่ต้องกำเออนี่ดิ เนี่ยเอาแค่เดียนมือเนี่ยพอื
อ ม
คือเอาควงสว่านน่ะจะไม่ต้องไปกำไฟไงไฟมันก็รูดพืดอ่ะพอแล้วเออนั่นละเอ๊ะเป็นนั่นละนั่นละนั่นละเทคนิคนะแค่ตึงมือพอ
อืม
นั่นดิมันก็แน่นเหรอ
อ๋อ สองดอกเลยเดี๋ยวสิยิง
โดย
เจ้าจะไป
ไปใส่ดอก
สอง
พืดพืดพืดมันก็มุนแล้วเนาะเกี่ยวมันก็รูปเลยแล้วเนาะไม่เนาะ
สร้างใหญ่เนาะธรรมดาล่ะ
มีคนย่องฮักใส่ดอกว่าเลยมาเบิ้งโอ้ หิวอยู่ตัวนี่เนาะ
โอ้เฮ็ดบ่ได้อันนั้นแหละเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
ยิ้ม
ระดับน้ำมันก็ตั้งผู้เดียว
ยิ้มปุ้ยๆบ่
แล่นไปแล่นมาโดดขึ้นโดดลง
ใส่เอาดิก็ใส่เพิ่นนี่แม่นั่นด้านเร่งน่ะนี่นี่นี่ก็เร่งแล้วนี่นี่
พวกเหล็ก
เฮ็ดมันมีมาตรฐานนะแม่สร้างมีระดับนะแม่ โอ้ยเนาะ
<laughs> ว่าละตัว <chuckles>
เนี่ยเวลาเข้าไปเอาใส่นี่ก่อนนี่ เอามาวัดก่อนนี่ เอาวัดหูใหม่ดีกว่าเอาเดี๋ยวไปตัว
พูด บาทไหม
อืม ว่าบอกว่าสร้างมืออาชีพ professional โปรโลกปกมัน professional อันนี้นะ ตัวละตัว เนี่ยมันเคลื่อนเหรียญบอกขนาดแต้มมันนี่มันเคลื่อนมาเดี๋ยวเออนี่เอาเขาบอกเคลื่อน เอา เบาเบาอย่าให้มันตึงมือเนี่ยขันเอานั่นน่ะเวลามันใกล้เขาเนี่ยเจ้าจะอย่าให้มันหลุมไหม อย่ามันฟรีกับมันฟรีปุ๊บมันก็หลุมน็อตไปแล้วเนาะเกี่ยวน่ะ พอนี่หมุนเอานี่
จุด <chuckles>
หมุนเอาเนี่ยมันแน่นมือก็แน่นก็แล้วแล้วเนาะ ก็ซ้ำไข่ควงเขาเนี่ยล่ะมันก็ควงอ่ะดิก็แน่นมือแล้วเนาะเจ้าก็ได้โอ้ย ใส่อีกสองตัวก็แน่นไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงขันเอาเบียดขามันก็ไปเรื่อยมันก็เลื่อนกลับออกไปที่เก่าเนาะอ่ามันก็กลับไปที่เก่าจะยิงเบียดข้างโพด
เนาะ ไปคือเก่า
เอ้าจะไปยิงตรงเนาะจะไปยิงเกี่ยวมันลงไปมันเบียดขามันก็ไปที่เก่าเนาะ
อืม นี่ติ
เอาละไปเป็นยังดอกเจ้าไปเบ็ดมันก็ หลวมเนาะเล็กบางก็รอ
บางอลีนแหล้ว
แต่แตกเอา เกี่ยว
อีหยังล่ะ
ไปกับเมียเด้อ
ก็
อีหยังล่ะ
ไป
นะโอ้ยโอ้เหลือมาเล็กสามนะครับขอสัก
ใส่
เฮ็ดอันนั้นอยู่
ฮะ
มันสิได้ซื้อเติมเฮ็ดสิ่งข้างใน
ขอซื้อตื้มเอาไปสาม
เออ
เฮ็ดหม่องอ่างล้างจานเพิ่น <coughs> กลับไปแล้วนะ <laughs> ส่งปู่เรียบร้อยแล้ว เจ้าคือบ่อิงใส่อันนี้เจ้าจังบ่ได้ยัน
เอาเจ้าได้อะไรอยากมาจับ
นี่ไหมเออ
เจ้าได้อะไรอยากมาจับ
บ่เห็นเบียดแข็งแยงแข็งแยงอยู่ก็บ่กะจับซอยอยู่ว่าพื้นเจ้าก็บ่ได้อันนั้นนะ มันก็งัดบ่ได้นะไปแล้ว กลับแล้วนะคะส่งปู่ พาปู่ไปหาหมอนะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ